สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆ ก็เจอกับคุณครูในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด อีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมนิทานยามเช้าค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆ อยากรู้แล้วว่านิทานของเรามีชื่อเรื่องว่าอะไร ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนเป่ายิงฉุบ
ได้เวลากินขนมหวานแล้ว
เย้ เรามากินขนมหวานกัน
วันนี้เป็นช็อกโกแลตนะ เรามาแบ่งกันดีกว่า
อืม ว้าว น่ากินจังเลย
มานับกันเถอะ
อืม หนึ่ง สอง สาม สี่
อ้า เอ๊ะ มันไม่พออันนึงนี่
งั้นก็แสดงว่าต้องมีคนหนึ่งจะได้น้อยกว่า
แล้วใครจะได้เยอะที่สุดล่ะ
อ๋อ หนูแย้มคิดออกแล้ว เรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า ใครชนะก็จะได้ขนมเยอะที่สุดยังไงล่ะ
เป่ายิงฉุบยังไงหรอ
ฮ่า การเป่ายิงฉุบ คือการทำมือเป็นรูปร่างแทนสิ่งของ มีอยู่สามแบบนั่นก็คือ กำมือเป็นค้อน ชูสองนิ้วเป็นกรรไกร และแบมือก็จะเป็นกระดาษ วิธีเล่นก็คือ ให้เราเลือกมาหนึ่งแบบอันไหนก็ได้ แล้วการตัดสินก็คือ ถ้าออกค้อนจะชนะกรรไกร ถ้าออกกรรไกรจะชนะกระดาษ และถ้าออกกระดาษก็ชนะค้อนนั่นเอง <laughs> ก่อนเริ่มเล่นก็ต้องพูดว่าเป่ายิงฉุบด้วยนะ
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว
งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเถอะ
อืม พร้อมนะ
อืม เป่า ยิง ชุบ
เย้ หนูยิ้มชนะ ขอรับไปชิ้นหนึ่งนะ มาเริ่มกันใหม่
เป่า ยิง ชุบ
หนูยิ้มชนะอีกแล้ว
อืม
ขอรับไปอีกอันนะ
เฮ้ย หนูยิ้มขี้โกง มาเอาใหม่อีกรอบ รอบนี้หนูแย้มไม่แพ้หรอกนะ
ก็ได้ก็ได้ พร้อมนะ
เป่า
ยิง
ชุบ ยิงชุบ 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 แพ้อีกแล้ว หนูยิ้มขี้โกง หนูแย้มก็อยากจะได้ขนมช็อกโกแลตเยอะๆเหมือนกันนะ
โอเค โอเค หนูแย้มใจเย็นๆก่อนนะ เอาแบบนี้ไหม อันนี้ให้หนูแย้มนะ แล้วอันสุดท้ายก็ใส่ไว้ในขวดโหล เท่านี้เราก็มีช็อกโกแลตเท่ากันแล้วนะ
อืม ขอบคุณนะหนูยิ้ม
เรามากินช็อกโกแลตกันดีกว่า
อืมอืมกินกันนะ อ้าม อืม อร่อย
นิทานของคุณครูสนุกไหมคะ ในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวคุณครูจะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ